ครับสวัสดีครับ พบกับผมกมล พรหมสาขา นครนครครับมารายงานสภาพอากาศนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 แล้วนะครับสำหรับเส้นทางเดินดวงอาทิตย์ครับตอนนี้ก็พัดผ่านทางด้านภาคกลางภาคเหนือตอนล่างเข้าสู่ทางด้านภาคอีสานนะครับซึ่ง ในขณะนี้นะครับก็มีฝนตกดังนั้นเนี่ยก็คงจะเป็น ไม่ใช่วันที่ร้อนที่สุดนะครับขณะเดียวกันมีลมใต้และลมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้าไปปกคลุมนำความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทยก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นโดยเฉพาะภาคอีสานนะครับภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ตอนบนก็ต้องเตรียมการนะครับรับพายุฝนฟ้าคะนองครับสำหรับร่องความกดอากาศต่ำหรือแนวฝนนะครับตอนนี้ยังวิเคราะห์ไม่ชัดเจนนะครับขณะเดียวกันก็เริ่มจะ start up ในก่อนมรสุมก็เรียกว่า pre-monsoon นะครับซึ่งคาดว่าวันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนะฮะก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นทางด้านบริเวณอ่าวไทยนะครับและทะเลอันดามันครับฝนก็จะเพิ่มขึ้นดังนั้นเนี่ยพี่น้องเราทางด้านประมงนะครับต้องติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะครับเพราะว่าคลื่นบริเวณทางด้านพายุฝนฟ้าคะนองจะสูงมากกว่า 2-4 เมตรด้วยซ้ำนะครับก็อาจจะทำให้ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องเราเกิดเสียหายได้นะครับเรืออาจจะล่มดังนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมการครับสำหรับฝนในช่วงนี้ครับก็ยังต่ำกว่าค่าปกติโดยภาพรวม 39% ครับสำหรับภาคใต้นั้นก็ยัง สูงกว่านิดหน่อยแต่ขณะเดียวกันวิเคราะห์ภาพรวมแล้วก็ยังต่ำอยู่ขณะเดียวกันปีนี้ก็คาดว่าลักษณะของฝนนั้นก็อาจจะมีลักษณะของเกิดความแห้งแล้งบริเวณตอนกลางประเทศนะครับแล้วก็ทางภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านซีกตะวันตกส่วนภาคใต้นะครับก็คาดว่าจะสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยดังนั้นนี่ก็ต้องเตรียมการนะครับพี่น้องเรานะครับสำหรับปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับก็คาดว่านะครับปีนี้นะลักษณะของปรากฏการณ์เหล่านี้นะครับลักษณะของอุณหภูมิน้ำทะเลนะครับที่มีความชื้นบริเวณทางด้านแปซิฟิกและทะเลจีนใต้ของเราก็คาดว่าจะเคลื่อนไปทางซีกตะวันออกมากขึ้นดังนั้นบ้านเราจะเกิดอะไรครับบ้านเราจะเกิดลักษณะของความแห้งแล้งเกิดขึ้นความชื้นน้อยนั่นเองนะครับก็ต้องเตรียมการ สำหรับปรากฏการณ์ลานีญาก็คือความชื้นบ้านเราเยอะฝนเยอะจาก 2-3 ปีที่ผ่านมาขณะเดียวกันเรามีต้นทุนแล้วคาดว่านะครับปีนี้นะลักษณะของฝนนั้นคงจะต่ำกว่าค่าปกติกว่าปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับจากค่า index ของปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับก็อยู่ในลบ 0.7 ซึ่งแนวโน้มคาดการไว้นะครับก็จะเข้าสู่สภาวะปกติแล้วจะเข้าสู่ลักษณะ ความแห้งแล้งเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยพี่น้องครับทางด้านภาคกลางภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือซีกตะวันตกนะครับก็อาจจะเกิดความแล้งเกิดขึ้นต้องบริหารการจัดการอย่างชัดเจนนะครับ สำหรับพายุหมุนเขตร้อนนะครับปีนี้ก็คาดว่าจะเข้ามา 1-2 ลูกโดยจะเข้าทางด้านภาคอีสานก่อนนะครับประมาณ 1 ลูกในช่วงของเดือนประมาณ สิงหากันยานะครับ1ลูกนะถ้าเราดูจากปี 2514 พายุโซนร้อนชื่อว่าอุซางิที่เข้ามาทางด้าน ทะเลจีนใต้นะครับก็ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นทางด้านภาคอีสานทำให้ฝนนั้นภาพรวมก็สูงกว่าค่าปกติ ส่วนในช่วงของเดือนประมาณพฤศจิกาธันวาก็เป็นฤดูมรสุมของภาคใต้เริ่มเกิดขึ้นแล้วดังนั้นเนี่ยพายุโซนร้อนหรือพายุไต้ฝุ่นที่เกิดขึ้นทางมหาสมุทรก็จะข้ามฟิลิปปินส์เข้ามา ใกล้บ้านเราผ่านทางด้านประเทศเวียดนามนะกัมพูชา ซึ่งบางครั้งก็อาจสลายตัวก่อนดังนั้นเนี่ยภาพรวมแล้วก็อาจจะมีพายุใกล้เข้ามาบ้านเราเกิดขึ้นได้ ดังนั้นภาคใต้เรานะครับก็ต้องเตรียมการในช่วงประมาณตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ3 เดือนนั้นก็อาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันขณะเดียวกันทางด้านภาคใต้ นะครับโดยเฉพาะทางมาเลเซียสิงคโปร์ก็อาจจะมีพายุโซนร้อนเกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้ภาคใต้ตอนล่างเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเช่นเดียวกันก็ต้องมีการเตรียมการ จากการวิเคราะห์ภาพรวมทั้งหมดแล้วจะเห็นว่าภาพขวามือครับสีส้มถึงสีแดงนั้นก็จะเห็นว่าลักษณะการเกิดความแห้งแล้งก็จะเกิดทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกซีกตะวันตก แล้วก็รวมทั้งภาคตะวันออกด้วย ดังนั้นเนี่ยพี่น้องเราที่อยู่ทางด้านบริเวณดังกล่าวก็ต้องเตรียมการนะครับเก็บกักน้ำไว้พอใช้เพื่ออุปโภคบริโภค และก็มีการจัดการเรื่องภาคเกษตรด้วยนะครับสำหรับภาคใต้ครับมีโอกาสที่จะภาคใต้ตอนบนมีโอกาสสูงกว่าภาคปกตินั่นคือสีเขียวถึงเขียวเข้มนั่นเองนะครับก็เป็นการ ชี้เป้าว่าปีนี้ pattern ของฝนจะคล้ายๆปี 2544 เกิดขึ้นนะครับ สำหรับพายุ หมุนเขตร้อนกับพายุฝนฟ้าคะนองให้แตกต่างกันพี่น้องต้องเข้าใจนะครับพายุฝนฟ้าคะนองคือเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ1-2 ชั่วโมงนะครับก็จะทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะชาวเรือเราต้องติดตามข่าวอากาศใกล้ชิดภาพเรดาร์แล้วก็พยากรณ์ไปข้างหน้าจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ตะวันออกครับสำหรับพยากรณ์เป็นอาทิตย์ให้พี่น้องเราได้ทราบกันสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ช่วงวันที่1ถึงที่8พฤษภานั้นฝนทางด้านอ่าวไทยมีโอกาสเพิ่มขึ้นรวมทั้งทะเลอันดามันและก็ภาคใต้ฝั่งตกส่วนในด้านภาคกลางนั้นฝนยังต่ำกว่าภาคปกติอยู่ในภาพรวมขณะเดียวกันในช่วง8ถึง15ซึ่งในช่วงนั้นจะเป็นช่วงของฝนนะโดยเฉพาะทางด้านประเทศไทยภาพรวมหมดนั้นก็จะมีตกสะสมขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สูงกว่าค่าปกติก็คาดว่าฤดูฝนก็จะเข้ามาแล้วนะครับก็ต้องฟัง จากการประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยว่าฝนฤดูฝนจะเริ่มวันไหนซึ่งไปเกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆที่จะเริ่มหว่านนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่อุตุต้องมีการประกาศเตือนเข้าสู่ฤดูฝนครับติดตามอย่างใกล้ชิดคาดว่าในช่วง 8-15 นั้นโอกาสฝนนั้นสูงกว่าค่าปกติแล้วร่องความกดอากาศต่ำนั้นจะพัดผ่านทางด้านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยดังนั้นการวิเคราะห์เข้าสู่ฤดูหน้าฝนครับพี่น้องครับเขาจะดูอะไรครับร่องความกดอากาศต่ำนะครับพัดผ่านทางด้านตอนกลางของประเทศ 2 ลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ 3 มีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุไซโคลนก่อตัวทางด้านทะเลอันดามัน นะครับ 4 ลมทุกระดับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันและอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมประเทศนั่นคือก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนชัดเจนครับอันนั้นเนี่ยการเตรียมการการวางแผนการจัดการก็มีสำคัญหลังจากประกาศเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับก็ฝนก็จะลดลงไปแต่พี่น้องอย่าตกใจนะครับอันนี้ก็ บางครั้งมรสุมอาจจะอ่อนกำลังลงทำให้ความชื้นต่างๆนั้นเข้ามาปกคลุมประเทศอ่อนลงไปด้วยแต่ฝนก็ยังมีอยู่โดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์ของรายวันนะครับจากนี้ไป10วันข้างหน้าพี่น้องครับเราก็ออกประกาศคำเตือนตั้งแต่วันที่1 2 3 4เนี่ยโอกาสฝนเนี่ยวันนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะอ่าวไทยเราตอนนี้ขณะนี้ก็มีฝนทางด้านตะวันออกของจังหวัดชุมพรจังหวัดประจวบนะครับก็พี่น้องเราก็ต้องเตรียมการด้วยโดยเฉพาะทางด้าน ชาวประมงควรจะงดออกจากฝั่งก่อนนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยฝนทางด้านอ่าวไทยนะครับลมส่วนใหญ่ก็เป็นลมตะวันออกนะครับพัดเข้ามาอยู่นะก็จะทำให้ฝนเนี่ยทางด้านอ่าวไทยเพิ่มขึ้นนะฮะซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่2เนี่ยก็จะเป็นวันแม็กซิมัมของฝนที่ตกมากที่สุดส่วนวันที่3ก็ลดลงไป4 5ก็ลดลงไปไม่ที่ครับ7 8 9นะก็จะทำให้ฝนภาพรวมของประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆดังนั้นก็ดูด้วยนะครับว่า ติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดและติดตาม คำประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ตะวันออกครับก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนอย่างที่ท่านเห็นสีเขียวสีเขียวเข้มปกคลุมโดยทั่วไปนะครับทางด้าน อ่าวไทยเมื่อสักครู่นี้ที่ผมนำเรียนนะก็เริ่มมีฝนแล้วอย่างนี้จากการพยากรณ์ด้วยเรดาร์ไปข้างหน้า 6 ชั่วโมงจะเห็นว่ากลุ่มฝนนั้นส่วนใหญ่ตอนสตาร์ทอัพเนี่ยก็จะอยู่ทางอ่าวไทยเป็นส่วนใหญ่แต่ในช่วงบ่ายและค่ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่น้องเราติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ตะวันออกครับสอบถามมาที่หัวหน้าเวรเฟซบุ๊กไลฟ์สดต่างๆของกลุ่มนักอุตุนิยมวิทยาที่พยากรณ์อากาศให้พี่น้องเราได้เตือนกันนะครับแล้วก็ save ชีวิตและทรัพย์สินของท่านก่อนทำภารกิจต่างๆครับติดตามข่าวอากาศอย่างใกล้ชิดสำหรับวันนี้นะครับรายงานเท่านี้ก่อนกมล พรหมสการในกรรายงานครับสวัสดีครับ